สวัสดีจ้า พี่น้อง <laughs> มื้อนี้มาอัปเดต มีแดดจ้ะ มีแดด มีแดดจักหน่อย อากาศบ่ปานใด เป็นไดจ้า สบายดีกันบ่จ้า สาวกาฬสินธุ์มาอัปเดตให้เบิ่งมื้อนี้จ้า <laughs> มีแดดก็เลยมาอัปเดตจ้า มาโชว์แดดมื้อนี้ มาโชว์อากาศ <laughs> มีผู้เข้ามาเบิ่งบ่ค่ะ มีผู้มานั่นบ่จ้า สวัสดีค่ะ สามมื้อบ่มีแดดจ้ะ มื้อนี้ได้แดดรู้สึกว่าดี ได้วิตามินดีค่ะ <laughs> มื้อนี้ได้วิตามินดี เป็นไดจ้า พี่น้องจ๋า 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 เอาโทรศัพท์เครื่องเก่ามาอัปเดต มาอันทะไลฟ์สดลองเบิ่งพี่น้อง มาเข้าอันแล็ปท็อปอิหยังก็เดสก์ท็อปแหมเขา ทางใดน้อค่ะน้อ <laughs> ทางใดน้อค่ะ เข้ามาเบิ่ง ทักทายสวัสดีเลยจ้า มื้อนี้มาโชว์แดดพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ได้แดด <laughs> สองมื้อบ่ได้แดด เป็นคือกันล่ะกับอันฟ้าเฮ็ดอึมครึมอึมครึมบ่มีแดด มืดอยู่สองมื้อ มื้อนี้ได้แดดพี่น้อง อากาศออก ต้นบักพริกสาวกาฬสินธุ์ก็สิไคแหน่จักหน่อย <laughs> เขียว ต้นบักพริกต้นบักเขือพี่น้อง เป็นหมากมาอัปเดต มาเว้าเรื่องต้นบักพริกต้นบักเขืออีกแล้วจ้ะ เนี่ย เนี่ยต้นบักพริกอยู่ทางหลังนี่จ้ะเขียวๆนี่ค่ะ เนี่ย ต้นพริกกับต้นบักเขือจ้ะเนี่ย เห็นบ่จ้ะ เนี่ย ต้นบักพริกต้นบักเขือ อากาศทางหลังพี่น้องบ่จ้ะ พู้นน่ะ ภูเขาก็มีแต่หมอกอันนั้นอยู่จ้ะ ที่อยู่ก็ดีดีดอกจ้ะ แต่ว่าอันคันอากาศมันหนาวมันหั้งอันนั้นจ้ะ คันอากาศมันบ่มีแดดมันหั้งบ่เป็นตาอยู่จ้ะ <laughs> สบายดีจ้ะ สบายดี โทรศัพท์เครื่องนี้อั่นภาพดีดีเดะจ้ะ แต่ว่าอั่นเสียดายมันมันเก่าไปจักหน่อยค่ะ มันเป็นรุ่นของอั่น Samsung Mini นั่นแหม Samsung Mini แปดนั่นแหมจ้ะ มันก็เลยบ่อันนั้นปานใดจ้ะ สาวกาฬสินธุ์ก็อยากนั่นอยู่จ้ะ มันก็นั่นดีอยู่ แว่นตาก็อั่น <laughs> แว่นตาก็เลยตัด <laughs> ตัดแบบนั้นเอาพี่น้องแหงนหลายก็ปวดคอ เขาว่าต้องต้องหยับ พี่ต้องขยับว่าซั่นเขาว่าเวลาเราอ่านเราเว้า แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์ก็ว่าโอเคอยู่ค่ะ ตัดมาแต่บ้านเราล่ะค่ะ อ่านหนังสือพร้อมแล้วก็เบิ่งอันนี้พร้อมค่ะ เป็นคลิปมาทักทายเพื่อนเพื่อนทุกผู้ประโยชน์อิหยังดอกไร้สาระจักหน่อย แต่ว่าก็เอามาลงให้พี่ให้น้องได้เห็นพอบ่ลืม <laughs> สวัสดีจ้าแฟนคลับ อืม ผู้ใดน้อเข้ามาเบิ่งมีอยู่คนหนึ่ง สวัสดีจ้า สวัสดี ผู้ใดน้อเข้ามาเบิ่งทักทายเด้อจ้า มีเพื่อนเข้ามาเบิ่งอยู่คนหนึ่ง มื้ออันมันมีอยู่ชุดหนึ่งสาวกาฬสินธุ์ไลฟ์สดแล้วเอาเครื่องอีกเครื่องหนึ่งบัดนี้พอเราสิอัปโหลดแหมพี่น้องเขาเจ้าเลยว่า มันมีข้ออะไรคุณต้องสมัครจักแม่นอิหยังแหมสาวกาฬสินธุ์ก็บ่เข้าใจ ก็เลยลองเอาเครื่องเก่านี่มาอันนั้นเบิ่งจ้ะ เอาเครื่องเก่านี่มาอั่นลองเบิ่งว่ามันไลฟ์สดได้บ่คันไลฟ์สดได้เพราะว่าสาวกาฬสินธุ์นั่นสมัครช่องสมัครหยังเอาเครื่องกาฬสินธุ์ก็เอามาไลฟ์สดลางเทื่อก็พอไลฟ์สดแล้วบัดนี้ยามเราสิอัปโหลดเขาเลยเขียนว่าให้เราสมัครอิหยังล่ะ ซ่อนอิหยังล่ะสาวกาฬสินธุ์ก็บ่รู้แหมจ้ะสาวกาฬสินธุ์ก็บ่รู้ว่าไปกดสมัครจั่งใดเฮ็ดจั่งใดกันย้านมันผิดกฎก็เลยบ่ไลฟ์อยู่พักหนึ่งค่ะก็เลยบ่ไลฟ์สด แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์เอาเครื่องนี้เพิ่นบ่มีปัญหา เอกสารอิหยังมันอยู่ในเครื่องนี้แหมจ้ะสาวกาฬสินธุ์ก็มื้อนี้ก็โอกาสดีแดดดีพี่น้อง นั่งอยู่โต๊ะหน้าห้องนี่แหละจ้ะ ผู้ใดน้อเข้ามาเบิ่งผู้หนึ่งแจ้งชื่อแจ้งนามแหน่เด้ออยากรู้จัก <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามาเบิ่งให้ให้กำลังใจค่ะ อากาศดีค่ะ อากาศดี อากาศดีมากเลยมื้อนี้นั่งรองานพี่น้องบ่ทันได้จักงานบ่ทันได้มีสายเข้าจักสายอยู่ค่ะ นั่งรองานมื้อวานก็บ่ได้เงียบมื้อนี้ก็จักสิจั่งใด <laughs> ก็เลยมานั่งไลฟ์สดดีกว่า อยู่เซ็งๆเนาะพี่น้องเนาะมาทักทายกับเพื่อน พี่น้องเพื่อนฝูง ดีกว่าอยู่ว่างๆเนาะ <laughs> มื้อนี้อากาศได้วิตามินดีพี่น้องบ่ต้องไปกินยาวิตามินมื้อนี้ได้จากธรรมชาติเลย <laughs> ได้อากาศจากธรรมชาติเลยจ้ะ แดดดี โอ้ย สาวกาฬสินธุ์ก็บ่มีหยังหลายเดะจ้ะมาทักทายพี่ทายน้องซื่อๆค่ะ เอาฝากกดติดตาม กดถูกใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่สาวกาฬสินธุ์บ่ลืมเด้อค่ะสิกลับคืนไปยามคือเก่าค่ะยังรักทุกคนเด้อค่ะ เด้อกดติดคลิปนี้ไปแค่นี้แหละค่ะ มาทักทายค่ะ